แม่ดีเจแมนร่ำไห้ นาทีรู้ลูกชายไม่ได้ประกันตัว ตะโกนผ่านลูกกรงบอกทันที วันที่ เก้า พฤษภาคม นายอมรกุศล ทนายความดีเจแมนและใบเตยเปิดเผยว่า ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราว จำเลยทั้ง หก คน ขั้นตอนหลังจากนี้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางต่อไปความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ศาลอาญามีรายงานว่านายชาญวิทย์ทวีสิน หรือลุก น้องชายและผู้จัดการของใบเตย ได้เตรียมยื่นเงินสด ห้า ล้านบาท พร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เพื่อขอประกันตัว ขณะที่นางพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่ และเป็นแม่ของดีเจแมน เบื้องต้นจะมีการยื่นคำร้องขอประกันตัว โดยใช้เงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล อี เอ็ม เช่นเดียวกัน โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลยไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลาง ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่าพิมพ์แขกุญชรณอยุธยา คุณแม่ของดีเจแมนได้ปล่อยโฮหลังจากศาลตัดสินคดี พร้อมตะโกนผ่านลูกกรงบอกลูกชายว่าพระคุ้มครองนะลูกนะ